ครับทีนี้เรามาดู กลุ่มเมนูกลุ่มสุดท้ายกันในการใช้งานของระบบ WebVWin นะครับก็คือกลุ่มเมนู Option นะครับกลุ่มเมนู Option นี้ก็ประกอบด้วยการตั้งค่าทั่วไปนะครับ2เมนูแคมเปญ3ระบบการป้องกันนะครับ4ก็คือเมนูส่วนตัวนะครับเรามาเริ่มที่การตั้งค่าทั่วไปนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ การตั้งค่าทั่วไปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ 1 ชื่อบริษัทท่านก็สามารถลงไปได้จะเป็นชื่อธุรกิจหรืออะไรของท่านก็ได้นะครับ 2 ชื่อที่ใช้ในการติดต่อซึ่งชื่อนี้สามารถนำไปลงในจดหมายหรือว่าในเว็บไซต์ระบบหลักของเราได้ด้วยการใช้รหัสทดแทนตรงนี้นะครับ เมื่อใส่รหัสทดแทนตรงนี้นะครับชื่อที่ท่านได้ลงตรงนี้ไว้ก็จะแสดงตรงนั้นเลยนะครับ 4 อีเมลติดต่อก็คืออีเมลของเรานะครับ 5 เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เมนูเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ก็ใช้สามารถใช้รหัสทดแทนได้นะครับแต่หากไม่ต้องการยุ่งยากก็ใช้ เป็น เทคตรงนี้ตรงๆเลยก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ domain name ตรงนี้ ก็คือว่าสำหรับท่านสมาชิกที่ต้องการจะมี ระบบชื่อเว็บไซต์ของตัวเองนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้550 บาทเพิ่มเติมนะครับ จากเดิมที่ ลิงก์โปรโมทของเราเห็นไหมครับจะเป็น webvwin.com เครื่องหมายคำถาม im เท่ากับตามด้วยชื่อ username ที่เราใส่ไว้นะครับหากท่านต้องการที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองผมก็แนะนำให้ว่าท่านควรจะมีชื่อ domain name ของท่านนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อมาได้นะครับ ชื่อ domain name คืออะไรก็คือชื่อเว็บไซต์ตรงนี้นั่นเองจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ .com .net .co .th อะไรก็ได้นะครับจะเป็นชื่อธุรกิจของท่านซึ่งท่านสามารถนำลิงก์ไปโปรโมทโดยชื่อของท่านเองได้โดยตรง ซึ่งจะ ตรงกับวัตถุประสงค์ในการสร้างแบรนด์ตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ keyword ตรงนี้ ก็ท่านสามารถที่จะใช้ ใส่ลงไปได้นะครับ keyword สำหรับการทำ SEO นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับตรงนี้ keyword ก็ทั่วๆไปนะครับเป็นงานออนไลน์หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจของท่านสุขภาพความสวยความงามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านใช้ในธุรกิจนะครับก็สามารถมาใส่ keyword ตรงนี้ได้โอเคนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก หลักๆก็ให้ใส่แค่ชื่อนะครับชื่อติดต่ออีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วโอเคเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มตกลงนะครับ ส่วนที่2ที่ผมจะแนะนำก่อนก็คือเมนูส่วนตัวตรงนี้นะครับคลิกได้เลย เมนูส่วนตัวตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะ เปลี่ยนอีเมลได้นะครับหรือว่าเอาอีเมล อื่นมาใช้ได้ก็คือเมื่อท่านลืมรหัสผ่านนะครับอาจจะขอรหัสผ่านใหม่ ท่านอาจจะใช้อีเมลอื่นเพื่อรับรหัสผ่านนะครับกรณีที่ท่านลืมอีเมลที่ท่านสมัครนะครับ ก็เอาอีเมลอื่นมาวางตรงนี้ได้ แต่ส่วน username นั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ โอเคเมื่อเปลี่ยนแล้วก็กดตกลงตรงนี้นะครับ 2 หากต้องการเปลี่ยน รหัสผ่านนะครับ รหัสตัวเดิมนั้นจะเป็นรหัสที่ทางระบบออกให้ หากท่านอาจจะรู้สึกว่า ยากในการที่จะจดจำอยากจะใช้รหัสที่ตัวเองคิดขึ้นมาก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ท่านก็ใส่รหัสเดิมก็คือรหัสที่ทางระบบออกให้นะครับ ใส่รหัสเดิมลงไป ตามด้วยรหัสใหม่ที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็รหัสใหม่อีกครั้ง เสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มตกลง เมื่อตกลงตรงนี้รหัสที่เปลี่ยนจะเป็นรหัสใหม่ที่ท่านใช้นะครับ ก็ หากเปลี่ยนแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เข้าใช้ระบบได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มตกลง เมื่อเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาใดนะครับ สามมาดูที่ระบบป้องกันตรงนี้ ระบบป้องกันตรงนี้คืออะไร ระบบป้องกันก็คือว่า 1. ป้องกันการคัดลอกเนื้อหานะครับ ปกติตัวแรก จะไม่ได้ติ๊กไว้ก็คือไม่ได้ป้องกันไว้ ทีนี้จะป้องกันการคัดลอกเนื้อหาไหมป้องกันผมติ๊กตรงนี้ไว้ ป้องกันการคัดลอกรูปภาพไหมป้องกันติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ แล้วข้อความโอเคผมอาจจะเขียนข้อความอย่างนี้นะครับว่าหยุดผมจะใส่คำนี้นะครับว่าหยุดคุณกำลังละเมิดลิขสิทธิ์โอเคนะครับ แล้วผมก็กดปุ่มตกลง ครับเท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับหากเราเปิดระบบป้องกันนี้ก็จะไม่มีใครสามารถที่จะ Copy รูปภาพหรือว่าเนื้อหาของเราไปใช้ได้นะครับ ก็ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แต่หากเราต้องการเปิดให้สมาชิกหรือทีมงานของเราสามารถที่จะคัดลอกไปใช้ได้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กก็คือเปิดระบบไว้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนในเมนูที่ 4 ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้แพ็กเกจ Professional นะครับ ก็คือเมนูแคมเปญนั่นเอง แคมเปญ ก็คือการสร้างระบบกลุ่มธุรกิจ ซึ่งสามารถสร้างได้ถึง 12 กลุ่มโดยไม่ซ้ำกันนะครับ แคมเปญนี้มี คุณสมบัติหรือว่ามีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ก็คือว่า นักธุรกิจบางท่านนะครับทำธุรกิจอยู่หลายตัว ดังนั้นการสร้างระบบจดหมายติดตาม การสร้างระบบ Capture Page จึงควรจะแยกกันไม่ควรปะปนกันนะครับ ก็คือสามารถใช้ระบบแคมเปญนี้ได้ เมื่อเรากดแคมเปญตรงนี้นะครับ คลิกที่แคมเปญ เห็นไหมครับ ก็จะมี ตอนนี้ผมสร้างแคมเปญไว้แล้ว 2 ตัวนะครับ ตอนแรก ระบบของเราก็คือจะมีตัวเดียว หากเราต้องการสร้างแคมเปญเราก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่ม เห็นไหมครับ รหัสแคมเปญก็จะเป็น username ของเราตามด้วยหมายเลขแคมเปญที่เราได้สร้างไว้นะครับ ซึ่งผมได้สร้างแคมเปญเพิ่มขึ้นมา 1 แคมเปญแล้วก็คือจะเป็นเลข 2 ตัวนี้จะเป็นแคมเปญที่ 3 นะครับ ผมก็จะลงชื่อแคมเปญลงไปนะครับ เป็นธุรกิจออนไลน์นะครับ ชื่อแคมเปญของผมรายละเอียดก็ไม่จำเป็นก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา โอเค กดตกลงนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ แคมเปญที่ 3 ก็จะเพิ่มขึ้นมา ทีนี้การเข้าใช้แคมเปญเข้าใช้ยังไงนะครับ ตอนนี้โอเค นี่คือแคมเปญแรกของผม ผมก็จะกดเข้าตรงนี้ คือกดตรงเข้าถึงนะครับ นี่ก็คือที่ผมได้สร้างไว้ เห็นไหมครับเมนูด้านบน ลิงก์ด้านบนก็จะเป็นแคมเปญแรกก็จะเป็น username ของผมนะครับ คลิกที่ระบบจดหมาย ก็คือระบบจดหมายที่ผมได้สร้างไว้นะครับ นี่ก็คือหน้าแรก ลองรีวิวดูหน้าแรกนะครับ นี่คือหน้าแรกที่ผมได้สร้างไว้นะครับ โอเค ทีนี้หากผมจะเข้าใช้แคมเปญที่อื่นทำไงก็คลิกที่ปุ่มเมนูแคมเปญนะครับ ก็คลิกผมจะเข้าไปคลิกที่ทดสอบก็คือแคมเปญที่ 2 ของผมนะครับ กดคลิกที่เข้าถึง เห็นไหมครับนี่คือทดสอบก็คือแคมเปญที่ 2 ที่ผมได้สร้างไว้นี่นะ ลิงก์โปรโมทของผมก็จะมีขีดเลข 2 เพิ่มขึ้นมานี่คือแคมเปญที่ 2 ของผมนะครับ ซึ่งการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับเมื่อสลับเข้ามาใช้ที่แคมเปญไหนท่านก็สามารถที่จะสร้างหน้าหลักสร้างระบบจดหมายติดตามออกแบบฟอร์มข้อมูล หน้าขอบคุณต่างๆได้แยกต่างหากขาดจากกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกันก็คือต่างแคมเปญก็คือ เหมือนท่านมีระบบเว็บวีวินเพิ่มขึ้นมาใช้งานได้อีก 1 ตัวนะครับซึ่งตัวแคมเปญนี้ท่านสามารถใช้ได้มากถึง 12 แคมเปญเลยทีเดียว แต่สำหรับท่านนักธุรกิจที่ทำธุรกิจเพียงตัวเดียวก็สามารถใช้แคมเปญได้ ซึ่งนำมาประยุกต์ใช้ได้ 1 แคมเปญที่ 1 อาจจะเหมาะสำหรับสมาชิกทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้ามาที่ยังไม่เคยทำงานออนไลน์มาก่อนนะครับท่านสามารถที่สร้างจดหมาย ปูพื้นฐานสำหรับสมาชิกที่ต้องการจะเรียนรู้นะครับ แคมเปญที่ 2 อาจจะเป็นแคมเปญเพื่อขายสินค้าโดยเฉพาะท่านก็สามารถที่สร้าง Capture Page ที่จะแนะนำการขายสินค้านะครับ ระบบจดหมายติดตามก็จะเป็นระบบเป็นจดหมายที่เน้นถึงคุณสมบัติของสินค้านะครับ ที่จะแนะนำให้กับสมาชิกหรือว่าลูกค้าได้ซื้อไปใช้โดยไม่ได้ต้องพูดถึงตัว ระบบธุรกิจของเรานะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ใช้ของได้อย่างสบายใจนะครับส่วนแคมเปญที่ 3 ท่านอาจจะใช้เป็นสำหรับสมาชิกที่เป็น ระดับเฮดนะครับระดับนักธุรกิจท่านสามารถที่มีเคล็ดลับต่างๆใหม่ๆคู่มือใหม่ๆให้ไปใช้งานระบบห้องเรียนออนไลน์ระบบประชุมออนไลน์ท่านก็จะสามารถใช้ในแคมเปญนี้ได้สามารถแยกจากกันเด็ดขาด ซึ่งสามารถบริหารให้ไม่ปะปนกันได้คนใช้สินค้าก็ใช้สินค้าไประบบจดหมายก็จะเป็นแบบหนึ่งสมาชิก ที่เพิ่งเข้าระบบการตลาดออนไลน์เป็นครั้งแรกเขาอาจจะยังตื่นเต้นหรืออาจจะยังไม่รู้ ข้อมูลต่างๆอะไรมากมายท่านก็จะส่งจดหมายอีกชุดหนึ่งไปให้เขาส่วนสมาชิกที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็จะเป็นจดหมายชุดหนึ่งซึ่งนี่คือความสำคัญหรือว่าความหมายของระบบแคมเปญที่เพิ่มเข้ามานะครับท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ โอเคนะครับที่ พูดมาทั้งหมดนี้ก็ จบในการใช้งานของระบบ WebVB ในการสร้าง Capture Page นะครับแล้วก็สร้างระบบ Email Auto Responder นะครับ หากท่านสมาชิกท่านใดสงสัยนะครับหรือมีปัญหาติดขัดตรงไหนก็สามารถโทรมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้ตามเบอร์โทรที่ได้แจ้งไว้ที่เว็บไซต์หลักนะครับหรือเข้าไปดูที่ แฟนเพจของเราก็ได้นะครับไปโพสต์ ปัญหาโพสต์ข้อความทิ้งไว้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ตอบกลับไปนะครับหรือส่งมาทางอีเมลก็ได้นะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะขอ จบวิดีโอการใช้งานแต่เพียงเท่านี้หากทางทีมงานมี คุณสมบัติหรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะนำมาเสนอนำมาให้ท่านได้ใช้งานก็จะเพิ่มเติมเป็นวิดีโอถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ